พื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณบ้านหนองจาน บ้านหนองหญ้าแก้ว อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เช้าวันนี้ทางการกัมพูชาได้พาคณะ IOT ลงพื้นที่สังเกตการณ์ในพื้นที่หนองหญ้าแก้ว ซึ่งเจ้าหน้าที่และผู้ติดตามรวมประมาณ 50-60 คนเดินทางมาสำรวจ จากนั้นได้อยู่ในพื้นที่ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากแนวเขตสแลนตรงจุดบ้านหนองหญ้าแก้ว จากการตรวจสอบในภาพมุมสูงพบว่าขณะที่คณะ IOT อยู่ในพื้นที่นั้น ยังไม่พบการรวมตัวของกลุ่มมวลชนกัมพูชา เหมือนกับเหตุการณ์ในครั้งก่อนหน้านี้ ฝ่ายความมั่นคงยังคงประเมินการว่า หลังจากคณะผู้แทนเดินทางกลับไปแล้ว อาจจะมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มมวลชนเกิดขึ้นอีกครั้ง เนื่องจากมีความพยายามจะปลุกปั่นให้เกิดการรวมตัวกันหลายครั้งที่ผ่านมา ซึ่งบรรยากาศบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชายังคงมีเจ้าหน้าที่ทหารจากกองกำลังบูรพาร่วมสังเกตการณ์อยู่ตลอด 24 ชั่วโมง หากเกิดความพยายามรวมตัวหรือเคลื่อนไหวปลุกปั่นจากฝั่งกัมพูชา พร้อมที่จะปฏิบัติการในทันที สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน